สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมยังอยู่กับนักศึกษานะครับที่เรียนในหลักสูตรการบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลนะครับซึ่งมีประเด็นน่าสนใจมากมายที่จะมาพูดคุยกันสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันครับมีเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะงานของตำรวจครับในเรื่องของการจับกุมนะครับออกหมายจับจับกุมผู้ต้องหาปัจจุบันนี้มีจำนวนมากแล้วก็ยังค้างอยู่นะครับในการติดตามจับกุม เอ๊ะจะทำยังไงครับที่จะทำให้งานของตำรวจนั้นมีคุณภาพและสามารถจับกุมได้รวดเร็วขึ้นวันนี้ครับมีหัวข้อที่น่าสนใจก็คือ โครงการพัฒนาการเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดครับระบบรู้จำ AI เพื่อค้นหาผู้ต้องหาตามหมายจับครับและบุคคลที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงโปรเจกต์นี้ต้องขอต้อนรับคุณวีรพลยิ้มสินสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัท บริลเลี่ยนท์ พาวเวอร์จำกัดครับสวัสดีครับน้องบอยครับ
สวัสดีครับพี่วีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ที่ให้เกียรติรายการน้องบอยครับ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวให้เล่าเท้าความนิดนึงครับว่าบอยไปเรียนหลักสูตรบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลได้ไง
ครับก็คือ ตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้รับการแนะนำเข้าไปเรียนในหลักสูตรนะครับ
อืม อืม ครับ
หลักสูตรชื่อหลักสูตรงานการบริหารงาน
อืม
ตำรวจในยุคดิจิทัลหรือชื่อย่อว่าปาด้า
ครับ พาด้าเนี่ยเหมือนที่เสื้อที่เราอยู่เนี่ยนะฮะเห็นพาด้าพาด้าเนี่ยไม่ใช่กระเป๋านะฮะแต่
นะครับ ที่เรียกกันใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่กระเป๋าปาด้านะครับก็เป็นชื่อหลักสูตร
<laughs> อืม
ในการบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลนะครับรุ่นที่3ที่ผมเรียนนะครับ
ครับ เห็นได้ข่าวบอกว่าคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เฉพาะแวดวงตำรวจ
ครับ
มีมาหลากหลายแวดวงด้วยกันนักธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่า ใช่ครับพี่ก็จะมีหลายวงการมากเลยทั้ง
อืม อืม
ตำรวจ แล้วก็ตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็
อื ม
นักธุรกิจ
อืม
หลากหลายสาขา
ที่จะไปช่วยกันพัฒนางานของตำรวจเอาง่ายๆว่าอย่างนั้นว่าหลักสูตรนี้เพื่อเปิดขึ้นมาเพื่อจะ
ที่จะมาช่วยกันพัฒนางานของตำรวจ นะครับ
หาแนวทางที่จะพัฒนาตำรวจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ครับใช่ครับโดยใช้เรื่องของดิจิตอลเข้ามาช่วย
มัน มีข้อแม้ต้องนำดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการนะ
ยุคใหม่ ใช่ครับ
ทีนี้การบ้านของเราพี่ได้ข่าวว่าคนที่เรียนหลักสูตรเนี้ยจะต้องมีงานวิจัยหรือโปรเจกต์งานที่จะนำเสนอแล้วก็เอาดิจิทัลเข้ามาจับในอย่างที่เราว่าเพื่อจะพัฒนางานตำรวจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตามชื่อหลักสูตรเลยครับพี่วี
ของเราเนี่ย ของเราทำไมถึงไปสนใจการพัฒนาเชื่อมโยงโครงการเนี่ยเชื่อมกล้องวงจรปิดกับระบบรู้จำเพื่อค้นหาผู้ต้องหาแล้วฮะ
ครับก็ต้องเท้าความอย่างนี้นะครับคือกลุ่มที่ตัวผมเรียนผมชื่อบอยนะครับก็อยู่ในกลุ่มCSI
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งในกลุ่ม
อ๋อชื่อกลุ่มของคุณเนี่ย CSI นะฮะ
CSI
โอ้โห
แต่ละกลุ่มนี้ก็จะมีชื่อย่อตามหน่วยงานของตำรวจ
อ่า ก็คือแล้วแต่จะตั้งชื่อว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ตกลงยังไงถึงเลือกเรื่องเนี้ย
อ่าพอดีมีพี่นะครับพี่ตำรวจที่อยู่ในกลุ่มนะครับ
อืม
พลตำรวจตรีสำริดตรงเตานะครับซึ่งท่านเป็นดำรงตำแหน่งเป็น
อืม
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลภาค8
อ๋อนี่ดูจากรูปเนี่ยนะครับคือเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนั่งปรึกษาหารือแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับอืมอืมอ้าวแล้วคุยกันว่าไงฮะ
ก็คุยกันเรื่องของโครงการนี่แหละว่าเราจะทำโครงการลักษณะไหน
อืม
ที่จะช่วยเหลือทางตำรวจ
อืม
ให้ได้มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้สำเร็จผล
อืม อืมอืม
นะครับตามชื่อหลักสูตรเลยบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัล
อืม ครับ
นะครับ ก็ได้คุยนะครับกับเรียกว่าพี่เต้าแล้วกันนะครับ
อืมอ้าวพี่เต้าเขาว่ายังไง
พี่สำริด พี่เต้าบอกว่าตอนเนี้ยที่บกน8
เอาพี่เต้านี่เป็นนายตำรวจนะซึ่งทำงานอยู่ที่กองบังคับการตำรวจนครบาล8
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เล่าถึงปัญหาให้ฟัง
ใช่ครับ
ปัญหาคืออะไรฮะ
ปัญหาก็คือตอนเนี้ยที่ปัญหาหลักก็คือว่ามีผู้ต้องหา นะครับที่ตามหมายจับแล้วยังไม่สามารถ
อ๋อ โอ
ติดตามจับตัว้ได้
พี่เต้าบอกโอ้น้องบอยผู้ต้องหาตามหมายจับของพี่นี่เยอะมากเลยจับกุมก็ยังลำบากยังจับกุมไม่ได้เลยเอ๊ะเรามาหาวิธีกันดีกว่า
จับกลุ่ม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่เรามาช่วยช่วย
จะจับกุมยังไงอ๋อมาจากตรงนี้
ใช่ครับต้นเหตุมาอย่างนี้
อืมอืม อืม
แล้วก็พี่เต้าเนี่ยได้มีการร่วมมือกับมหาลัยธรรมศาสตร์
อืม
ในระดับแรก
อืม
แล้วเรื่องของการพัฒนาตัว
อืม
การนำกล้องวงจรปิดมาช่วยนะครับไม่รู้พี่เคยดูเรื่องEnemy
อืมอืมอืม
of the State ไหม
โอ้โหชอบมากเลยหนังสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะฮะอืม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 
ครับ ใช่ครับ ซึ่งสามารถตามผู้ต้องหาหรือว่าคนที่เราต้องการตัวเนี่ย
อืม อืม
ได้ผ่านจุดต่างๆที่มีการเก็บข้อมูลใบหน้าไว้นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นนะครับบอยกำลังจะบอกว่าวันนี้ไอเดียของกลุ่มเรานะครับก็คือการจะนำภาพซึ่งได้จากกล้องวงจรปิดนะครับที่ผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับออกไปแล้วเนี่ยไปเดินแถวไหนก็ไม่รู้ล่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ อ่า
แล้วก็เอาหน้าเนี้ยไปเปรียบเทียบกับข้อมูลของตำรวจที่มีอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาอยู่ที่ไหนยังไงเพื่อกระจายข่าวแจ้งเบาะแสในการจับกุม
ใช่ครับใช่ครับ
เดิมเขาไม่มีประสิทธิภาพเหรอฮะภาพเขาเนี่ย
ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ใช้งานแบบจริงจัง ตอนนี้ก็คือจะ
อืม
implement เพื่อใช้งานให้ได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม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 
นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนที่จะร่วมกับมอธรรมศาสตร์ที่เราจะเข้าไปช่วยเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
มีกล้องละแต่ว่าตัวเพิ่มระบบ
อืม
AI เนี่ยคือเอาข้อมูลฐานข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยมัน มันก็ได้เรื่องของใบหน้าแล้วก็เที
อืม อืม
ยบกับฐานข้อมูลเดิมว่าใช่ไหมแต่ที่เราเพิ่มเข้าเติมเข้าไปเนี่ยเราจะเพิ่มเรื่องของ
ครับ
AI
อืม
ก็คือไม่ใช่แค่เอามาเทียบกันอย่างเดียวหน้า สมมติเจอหน้าพี่วีเจอหน้าผมเนี่ยตรงไหมหมายจับ
อืม อืม อืมก็คือแบบเจ้าที่ก็แบบง่ายๆแบบเนี้ยจับมาดูใช้เปล่าสังเกตด้วยตาของตัวเองของเจ้าที่ตรงคนนั้น
ถ้า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับอืม
เราจะเพิ่มเติมเนี่ยส่วนที่กลุ่มเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็คือแนวคิดในการนำ AI เข้าไปช่วย
อืม
AI นี่ย่อมาจาก
ปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์ครับ Artificial Intelligence นะครับ
อ่า อืมอืมอืม
ก็คือนอกจากดูหน้าแล้วก็ยังดูพฤติกรรม
โอ
เพิ่ม้เติม
อืมอืมอืม
เหมือนเรามีสมองเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราคิดได้แค่ว่าเจอหน้าใช่ไหม
อืมใช่หรือไม่ใช่
ใช่คนที่เราต้องการไหมใช่ครับ
แต่ข้อมูลสนับสนุนมันยังน้อยอยู่
ใช่ครับ เราก็เพิ่มอัลกอริทึมตางๆเข้าไปใน
อืม อื่ม อืม
ตัวประมวลผล
อ่า
นะครับว่าอ้าวคุณเดินหน้านี้ คุณเดิน
อ่า แบบนี้
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่หน้าของผู้ต้องหาก็ได้อาจจะเป็นคน
อ่า อ่า
ในเนี้ยจับดูว่าคุณเดินไปที่อาการเป็นยังไงแล้วคุณเดินมากลับมาที่เก่า
อาการ แบบนี้อ่า อ่าอ่าอ่า
คุณเดินไปเดินมา
อ่า
ซึ่งพฤติกรรมเนี้ยไม่ใช่พฤติกรรมของคนปกติที่จะทำ
อ่าเป็นลักษณะเฉพาะบุคคล
นะครับ อา
นะครับ
อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี
อืมอืม
มาสอดส่องก่อนเพื่อที่จะดำเนินการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับเราสามารถป้อนข้อมูลฐานข้อมูล
อืม อืมอืม
ตัวเคสต่างๆว่าลักษณะการทำงาน
อืม อืม
การเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยคือ
อืมการเคลื่อนไหว
มีโอกาสเป็นผู้ต้องสงสัยในการที่จะก่อคดีได้
อืม
คุณมาทำอะไรเดินมา3-4 รอบ
คือยังไม่ต้องมีหมายจับก็ได้แต่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าท่าทางน่าสงสัย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะกล้องมันก็จะจับไว้
ใช่ใช่ใช่บันทึก
ครับโอ้ชักสนุกแล้วนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนในหนังเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดูหนังนะครับที่เป็นไซไฟแบบโอ้โหต่างประเทศที่เขามีเทคโนโลยีทันสมัยเดินผ่านตลาดปุ๊บจับหน้าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยิงข้อมูลปุ๊บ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 ไปตามสถานที่ต่างๆให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยรู้เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับพี่วี
มันเป็นแบบนั้นจริง
ใช่ครับตอนนี้ก็คือ
อืม
มีลักษณะของการ implement ลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วเหมือนกันนะครับ
คือมีทำได้จริง
ไม่ถึงกับเรื่องใหม่ใช่
ทีนี้มาเจาะลึกพอได้หัวข้อรู้จุดเป้าหมายแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าตัวนี้จะเป็นต้นแบบเหรอครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้เป็นต้นแบบของที่เกิดขึ้นที่บกน8
อ๋อ
นะครับ
พื้นที่ปัจจุบันนี้ที่โปรเจกต์นี้ลงไปทำก็คือที่กองบังคับการตำรวจนครบาล8
ใช่ครับ
อ้าวที่
มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด11 สน
11 สน.นี้
11 สนก็ครอบคลุมพื้นที่ด้านฝั่งธนนะครับแต่ไม่ได้ฝั่งธนทั้งหมดก็คือพื้นที่ในเขตแถบคลองสานแถบ
อืม อืม
โซนที่อยู่ฝั่งธนด้านพระราม2ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนั้นจะคือให้อยู่ในพื้นที่ของบกน 8เนี่ยแหละฮะทีนี้มาดูเจาะลึกกันว่าคอนเซปต์จริงๆแล้วมันคืออะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คอนเซปต์ในการทำโครงการนี้นะครับก็คือ ต่อยอดจากโครงการที่ทำกับม.ธรรมศาสตร์
อืม
ซึ่งตอนนี้
ดูจากภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่คือภาพที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยนะฮะก็เป็นปัญหาเรื่องของกล้องครับวงจรปิดจริงๆในกทมเนี่ยมีหน่วยงานราชการใช้กล้องเยอะนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นะครับมีในส่วนของกรุงเทพมหานครเองก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นฮะ
ปัญหาก็คือเรื่องของความเป็นเจ้าของ
อืม
ความ อย่างเราจะไปขออนุญาตใช้กล้องเนี่ยจริงๆกล้องเรามีมากมายนะ
อืมแต่จะขอใช้งานขอดูข้อมูล
จะขอใช้งานมาร่วมกัน
อืม
หน่วยงานนี้ก็ต้องการใช้เพื่อ
อืม
ดูเรื่องนี้อย่างเดียว
อ่า
หน่วยงานนี้ก็อย่างหน่วยงานหนึ่งที่เราคิดเนี่ยเราก็ต้องการข้อมูลเพื่อมาประมวลผลในเรื่องของที่เรา
อืม
ติดตามผู้ต้องหาติดตามพฤติกรรมแต่ของกทมอาจจะใช้ดูว่าบริเวณนี้สะอาดไหม
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
มีรถชนไหมกทมต้องมาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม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 
วัตถุประสงค์ต่างกันเพียงแต่
อืม
input เนี่ยเดียวกัน
คือได้ภาพจากกล้องเหมือนกัน
นะครับ ใช่ได้ภาพจากกล้องเหมือนกันคุณจะไปทำอะไรใช่ครับแล้วแต่ละหน่วยงาน
แต่คุณภาพของภาพเนี่ยไม่เหมือนกัน เรื่องของการจัดเก็บข้อมูลของกล้องมีก็มีปัญหาด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ระยะเวลาในการบันทึก
ระยะเวลาในการบันทึกความละเอียดของกล้อง
อืม อืม
พี่วีลองคิดดูว่า ถ้าเราได้ภาพที่ ไม่ชัด
อืม
ก็เหมือนเรามองหน้ากันแล้วเรา
อ
เหมือนผืมเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้อ
ม อืม
ผมก็จะเห็นหน้าพี่วี
อืม
ไม่ชัด
ไม่คมชัดอืม
ข้อมูลที่เข้ามาผิดพลาดเนี่ยทำให้เกิดข้อผิดพลาดต่
อืม อ
อ๋เนื่องได้ทันทีเพราะนั้นจุดสำคัญเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยกล้องตัวเริ่มต้นของการ input เนี่ย
อ อืม อืมเพราะฉะนั้นองค์ประกอบนะครับ Input ก็คือ Camera
ใช่ครับ
Camera เนี่ยต้องมีคุณภาพดี
คุณภาพดี
เพราะฉะนั้นในพื้นที่บกน8ที่ไปลองทำเป็นตัวอย่างของโปรเจกต์เนี้ยใช้ไปกี่ตัว
ครับ ใช้ไปทั้งหมด20 กว่าตัว
20กว่าตัว
สถานีละ2ตัว
อันนี้คือเป็นนำร่องไปก่อน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากนะครับไอเดียก็คือไปดูมุ่งดูปัญหาที่กล้องแล้วนี่กล้องเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติพิเศษยังไงมันต้องมีความอัจฉริยะ smart ยังไง
กล้องที่นำมาใช้ในโครงการเนี่ยเราก็จะติดตัวชิปประมวลผลอยู่ที่กล้องเลย
โอ้เหรอโอ้ครับดียังไงฮะชิปประมวลผลนะ
ครับ ชิปประมวลผลอยู่ที่กล้องก็คือทำให้ลดภาระในการ ส่งข้อมูลเข้าคลาวด์ตอนนี้หลักการในการประมวลผลเนี่ยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งข้อมูลเข้าศูนย์กลางไปประมวลผล
อืม อืมที่ข่าว
ที่คลาวด์หมดเลยคือที่กล้องเนี่ยจะรับแค่ข้อมูลภาพดิบแล้วส่งไปที่คลาวด์
อืมอืม อืม อืมไม่ได้เก็บไว้เอง
ไม่ได้เก็บไว้เองเก็บแหละครับแต่ว่าส่งไปที่บันทึก
อืม อ่า
นะครับแล้วก็ไปประมวลผลที่ส่วนกลางว่าใช่ไหมไปเทียบกับผู้ต้องหาตามหมายจับอีกทีครับพี่วี
อืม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 
ว่าใช่ไหมภาพนี้ที่เข้าไปเนี่ยมีไหม
อืม
match อยู่ตลอดเวลาทุกๆมี
อืม อืม
refresh rate อยู่ที่ 10 วินาที
อืม 10 วินาทีจะโชว์ตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเจอปุ๊บก็จะ
ทีนี้พอไปอยู่กับตัวที่กล้องแล้วมันดียังไง
มันทำให้การประมวลผลเนี่ยมีความรวดเร็วขึ้น
เอามันไม่หนัก
ทันทีแล้วไม่ไปหนักที่ส่วนกลาง
อ่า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 
เหมือนที่กล้องเนี่ยก็มีสมองอยู่นี่
อ่าก็คือมีความอัจฉริยะอ่า
คิดได้เลยใช่ปุ๊บส่งทันทีณเวลานั้น
อ่า ครับอืมอืม
นะครับดีกว่าที่ต้องไปเก็บก่อนแล้วค่อยไปประมวลผลอีกทีหนึ่งที่ส่วนกลางนะครับ
อ่า นี่คืออย่างแรกอย่างที่สองครับที่เป็นองค์ประกอบให้โปรเจกต์นี้สำเร็จมีอะไรอีกฮะ
ก็คือจำนวนของกล้องด้วย
จำนวนของกล้องคือกล้องคุณภาพดีคุณภาพดี
ครับ ครับ
จำนวนก็ต้องมากเพียงพอ
มากเพียงพอ
โอ
เพราะว่าถามว่าคนคนหนึ่งสามารถไปที่ไหนได้บ้าง
้ อืมอืม
นะครับถ้าเรามีกล้องจำนวนเพิ่มขึ้นโอกาสที่จะเจอ
อืม จะเจอเขา อ่า
ผู้ต้องหาได้
อืมอืมอืม
ครับถ้าเราสามารถบูรณาการกล้อง
อืม
ให้เป็นแบบเดียวกัน
อืม
ใช้ประโยชน์ได้ร่วมกันหลาย ๆ ที่เนี่ยแล้วใช้กล้องสามารถเครือข่าย
อืม อืมที่มีคุณภาพดีหน่อย
เชื่อมโยงกันได้ ใช่ครับที่คุณภาพดีหน่อยเชื่อมโยงกันได้เนี่ยจะทำให้โครงการนี้
แล้วเชื่อมโยงกัน โอ้โห พี่บอยครับอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งกรุงเทพเลยนะฮะ
มีโอกาสประสบความสำเร็จ ก็ถ้าจะทำมันก็ต้องถ้าจะทำให้สำเร็จมันก็ต้องเป็นลักษณะนั้นนะครับ
อืมแต่ถ้าทำได้มันจะมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากมีประโยชน์มาก
มีเรื่องคุณภาพกล้องจำนวนกล้องถัดมาครับ
ครับ แล้วก็เรื่องของตัว ความเร็วในการประมวลผล
การประมวลผลนะฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวการฐานข้อมูล
นี่คือฐานข้อมูลที่จะมาเปรียบเทียบ
ใช่ครับ
มันจะต้องมีระบบ
ภาพจะต้องใช่ครับ
ที่ต้องไปกันได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างพี่วีตอนเนี้ยถ้าโครงการนี้นะครับก็ชัดๆเลยก็คือภาพต้นแบบจากหมายจับ
อืม
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับพี่วี
อืม อืม
ภาพต้นแบบจากหมายจับเกิดจากการ ไม่เจอผู้ต้องหาสเก็ต
วาดรูป
ใช่
มาเก็ตภาพตามคำบอกเล่า
สเก็ตภาพ ครับพี่วีคิดว่าความถูกต้องเป็นไงครับ
อ่า
ก็ไม่ได้
อืมอืม
สเก็ตภาพเนี่ยโอกาสที่จะ ตรง 100% เทียบกับภาพถ่ายเนี่ยก็มีน้อยลงใช่ไหมฮะแต่ถ้าได้ภาพถ่ายคนนั้นจริงๆเนี่ยแน่นอนเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
อืมอืมอืม อืม อืม
นี่ก็คือตัวเทียบเมื่อกี้ตัวที่ผมพูดคือตัว
อืม อืม
input ก็ต้องชัด
อืม
ตัวเทียบก็ต้องชัด
อืมอืม
ถ้าได้ชัดทั้งคู่เนี่ยโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ย
จะแมทช์กัน
แมทช์กันเนี่ย
อืม
ไม่มีความคล้ายคลึงกัน
ดูอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ
เยอะ ครับ
กล้องวงจรปิดนะครับที่เป็นไอเดียของกลุ่มคุณบอยเนี่ยนะฮะ นี่เป็นตัวอย่างติดตามตึกตามอาคารต่างๆจับภาพได้คอปไอตัวเนี้ยมันก็จะส่งไปไหนฮะ
ครับ มันก็จะส่งไปที่ศูนย์ประมวลผลกลางนะครับของที่อยู่ที่บกน.
อ่า
8
ซึ่งศูนย์ประมวลผลกลางที่บกน8ก็จะมีฐานข้อมูลอย่างที่น้องบอยว่า
ณโครงการนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าฐานข้อมูลมันชัดนะมันก็จะทำให้การเปรียบเทียบเนี่ยไว
ไวแล้วก็ถูกต้องจริงๆปลายทางของโครงการนี้คือต้องการความ
อืม อืม
ถูกต้องและแม่นยำรวดเร็ว Key success เลย
อืม อ่า
ถูกไหมฮะเพราะถ้ามาเยอะๆครับ
ผมนึกถึงจินตนาการนะน้องบอยครับ จับภาพได้ของผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับ พอจับมันแมทชิ่งปุ้ง
ใช่ครับ
แล้วทำอะไรต่อครับข้อมูลนี้จะส่งไปยังไง
ข้อมูลนี้ก็จะต้องจับภาพและ matching จะต้องส่งไปที่ศูนย์หน่วยตำรวจที่ใกล้ที่สุด เพื่อที่จะรีบไปที่เกิดเหตุเพื่อจับ
อืม เพราะมันจะสามารถบอกพิกัดได้
ใช่ครับ
ว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ถ้าประมวลผลเร็ว
ถ้าส่ง
ถูกต้องแม่นยำเร็ว
ใช่ครับ
ก็จะไปถึงตัวผู้ต้องหาได้เร็ว
ใช่ครับ
อื
คือถ้าใช้เวลาคิดอ้าวเจอแล้วแต่กว่าจะไปข้อมูลส่งไปถึงตำรวจ
ม เออ
ถูกไหมพี่วี
ไปแล้ว
ไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้แล้วเพราะคนเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไม่สามารถพิจิตได้เลยแต่ถ้าเรารู้ทันทีภายใน1วิ
อืม อืม อ่า อืม
บอกเลยอย่างเงี้ย
อืม
โอเคจบเลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฟังดูแบบนี้นะครับอธิบายได้ง่ายๆครับบอกว่า สมมุติว่าเรามีผู้ต้องหาคนหนึ่งครับ นายกอไก่แล้วกันนะครับมีคดีหมายจับซึ่งเขามีภาพอย่างที่น้องบอยบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วมีออกหมายจับไปแล้วแต่หนี
ครับ
นะครับแล้วไม่รู้ไปที่ไหนบ้างเผอิญวันดีคืนดีเดินไปเดินมามีกล้องไอ้อัจฉริยะตรงนี้มันจับหน้าเขาได้
ครับ ครับ
พอจับหน้าได้เสร็จปุ๊บมันประเมินผลเลย
ครับ
นะครับประมวลผลเสร็จปุ๊บส่งข้อความมาส่งข้อมูลมาที่ไอตัวส่วนกลางแมทชิ่งกันปุ๊บส่งสัญญาณไปตำรวจท้องที่ดำเนินการจับกุมได้เลยอืม
ในทันที ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับดำเนินการจับกุมได้เลยก็ควรจะเกิดขึ้น
อืมอืม
ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะใกล้เคียงขนาดไหนมันไม่ได้บอกว่าจะต้อง 100%
อืม
คือโอกาสผิดพลาดก็มี
อืม
นะครับแต่เราอยากให้โอกาสผิดพลาดน้อยที่สุดเพราะไม่งั้นตำรวจก็จะต้องวิ่งไปวิ่งมาเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแล้วไม่ใช่
อืม ครับ อืม อืม
เป็นการเสียเวลา
โครงการนี้ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการที่ไปตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้เนี่ยเพื่อจะเป็นต้นแบบการพัฒนาระบบค้นหาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีตัวชี้วัดอะไรบ้าง
ตัวชี้วัดก็คือ1ก็คือตามที่เป้าหมายเลยที่ผมบอก Key Success ก็คือ1 ความถูกต้อง
อืม อืม
ความรวดเร็ว
อืม
นะครับหลักๆก็คือตัวความถูกต้องก็คือความแม่นยำแหละครับก็คือใช่คน
อืม ถูกทนถูกตัว
ถูกคนแม่นยำ
อืม
แล้วก็ ความเร็ว
อืมอืม
ของการสื่อสารไปถึงตัวตำรวจเพื่อ ให้สามารถดำเนินการ เข้าหาผู้ต้องหาได้อย่าง
อืม อืม
รวดเร็ว
ครับอืม
นะครับ หลักๆมีอยู่2ตัวนี้
โอเคนะฮะเพราะนั้นต้องบอกว่านี่คือ โครงการที่เป็นแนวคิดนะครับเริ่มลองทำแล้วนะครับ
ใช่ครับเริ่มลองทำ
อยู่ที่นะครับส่วนของนครบาล8นะครับพื้นที่เนี่ยก็มีอยู่หลายสน.ด้วยกันนะครับแล้วก็ผลตรงนี้นะครับก็ต้องตอบโจทย์อย่างที่น้องบอยบอกนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ข้อจำกัด
ครับ
มันต้องมีข้อจำกัด
มีแน่นอนครับ
กลุ่มมองข้อจำกัดนี้อย่างไรครับ
ข้อจำกัดก็อย่างที่ผมพูดไปเบื้องต้นแล้วก็คือ1คือโครงการนี้จะสำเร็จได้เนี่ยคือเราจะต้องมี ปริมาณกล้องที่มาก
ซึ่งนำมาถึงงบประมาณที่ต้องลงทุน
พอ ใช่ครับนำมาถึงงบประมาณที่ต้องลงทุน
นะโอเคครับอืม
แต่ถ้าเราสามารถบูรณาการอย่างที่ผมได้
อืม
บอกว่าสามารถบูรณาการใช้กล้องของ
อืมอืม อืมสบอกสเปคนะ
หน่วยงานต่างๆใช่ครับที่สเปคเข้าอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนด
อ่า อ่า
เพราะเราคงไม่อยากไปใช้กล้องที่ไม่ชัดเข้ามาก็เป็นภาระเปล่า
อ่า แล้วก็พอได้สเปคเข้ากล้องที่กำหนดแล้วสามารถลิงก์กันได้
ๆใช่ครับ สามารถลิงก์กันได้แล้วหน่วยงานเนี่ยมีการกล้าที่จะบูรณาการผมพูดเลยนะ
อ่า
ถ้าหน่วยงานต่างๆกล้าที่จะเปิดเผยข้อมูล
อืม
นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องของ ข้อมูลความเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็จะต้องปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้ให้ดี
อืม อืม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 
ว่าจะยินยอมลักษณะไหน
อืมยิ่งตาเยอะยิ่งดี
ยิ่งตาเยอะยิ่งดีโครงการนี้จริงๆชื่อภาษาอังกฤษที่
อ่า
Cop Eye
อืม
นะครับที่ม.ธรรมศาสตร์มาช่วยทำโครงการวิจัยเบื้องต้น
อืมอืมอืม
ชุดแรกไว้นะครับ
ครับอืมอ้าว
Cop Eye คือเป็นตาให้ตำรวจ
ข้อจำกัดคือเรื่องกล้องจำนวนกล้องคุณภาพกล้อง
ครับ ซึ่งมานำมาถึงงบประมาณ
อืม
3 ก็คือการพัฒนาตัว AI นะครับ ตัว AI
อืม มันยังพัฒนาอะไรได้อีกครับนอกจากจำหน้า
พัฒนาได้อีกมากมายจำหน้าพฤติกรรม
อืม
นะครับแล้วก็สมมติคือถ้าเราพัฒนาตัว AI ให้ จับใบหน้าให้ได้ละเอียดมากๆเนี่ย
อืม
โอกาสที่ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่มุม มุมไหนหันยังไง
หันยังไง อ่า
ก็มีโอกาสถูก detect ได้
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างผมมองกล้องเนี่ย การ detect หน้าผมให้ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการที่
มองตรง
มองหน้าตรงเพื่อจะกำหนดจุดบนใบหน้าแต่ถ้าผมหันข้าง
อ่าเริ่ม
จำนวนจุดก็ลดลงใช่ไหมครับ
เริ่ม ความแม่นยำก็น้อยลง
ความแม่นยำน้อยลงเราจะต้องมีฐานข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้น
อืม โอ้บอยบอกอย่างนี้ผมเป็นผู้ต้องหามีหมายจับคดีเจอกล้องไหนผมหันข้างก่อนเลย
ครับ
เพราะจับได้น้อยลง
ก็มีโอกาสครับอันนี้เราพูดตามความจริงที่เกิดขึ้น
เออคือข้อจำกัดมันเป็นแบบนั้น
ใช่ครับข้อจำกัดของการใช้กล้อง
อืมอืมอืม
ก็ยังมีก็เหมือนกับผมกับพี่วีเนี่ยถ้าพี่วีไป
อืม ศัลยกรรมมา
Face Off มาเหมือนเคยดูหนังเรื่อง
อ่า
Face Off ไหมครับ
อ่าอ่าใช่
นั่นแหละครับ
จำไม่ได้เลยตัวเองจำไม่ได้เลยอืม
ผมก็จะจำไม่ได้แล้วกล้องก็ใช่ตัวเองก็ยังจำตัวเองไม่ได้ตื่นมามองอ้าวอุ้ยนี่ใครเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
เออกล้องมันก็จะไม่รู้เหมือนกัน
กล้องก็เหมือนกันใช่ครับเหมือนกัน
อืมอันนี้คือสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อยอดต่อไป
ต้องพัฒนาต่อยอดเพื่อให้จับกลุ่มได้มาก
อืม
มีโอกาสจับกลุ่มได้มากขึ้น
อืม อืม
และจริงๆโครงการนี้มันพัฒนาไปเรื่องอื่นๆได้อีกเยอะเลยไม่จำเป็นต้องตามหมายจับ
อืม
อาจจะ วิเคราะห์จำนวนคน
อืม
ซึ่งก็มีการทำนำมาใช้อยู่แล้วนะ
อืม อืมอืม
จำนวนคนเข้าออกร้านซึ่งผมว่าห้างร้านต่างๆก็มีการนำมาใช้ได้แล้ว
อืม อืมอืม
คือ input เดียวเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลย
อืม คือขอให้มีข้อมูลมานะ
ใช่ครับที่ดี
แล้วเอาข้อมูลที่มีคุณภาพเนี่ยไปวิเคราะห์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะนะครับ
ข้อมูลที่มีคุณภาพ ใช่ครับใช่ครับทำได้อีกหลายอย่าง
ผู้ชมครับนี่คือเรื่องของการพัฒนาการเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดนะครับระบบรู้จำปัญญาประดิษฐ์นะฮะเพื่อค้นหาผู้ต้องหาตามหมายจับก็เชื่อว่าถ้าทำได้สำเร็จครอบคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่นะครับในเอาแค่กทมก่อนก็ได้นะครับในโอกาสที่เราจะเจอผู้ต้องหาที่มีหมายจับแล้วแต่ไม่สามารถตามจับกุมได้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นที่สำคัญที่สุดคือครับคือคนที่ไปจับเนี่ยก็จะรู้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไปถูกต้องแม่นยำขึ้น
ใช่ครับ
จบหลักสูตรแล้วทางกลุ่มก็พอใจกันไหมฮะกับงานที่ทำเนี่ยฮะ
ครับก็ทางกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง สำเร็จ ในโครงการที่เราเริ่มทำนะครับในโครงการปาด้าของหลักสูตรปาด้านี่นะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือได้ช่วย
อืม
ตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย ของ
อย่างพี่บอยเนี่ยพี่บอยไม่เคยรู้งานของตำรวจมาเลยก็จะได้รู้เข้าใจเลยนะ
การบริหารงานตำรวจยุคดิจิตอล ใช่ครับ
ว่าเขาเนี่ยโอ้มีความพยายามขนาดไหนนะพี่ตำรวจเนี่ยพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะทำให้ความสุขของคนไทยมันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้คนที่มีคิดไอเดียมีเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะทำให้งานง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ครับจากนี้ต่อไปนะครับนะถ้ามีคนที่มาต่อเรานะครับเขาต้องมีรุ่นอื่นนะของพี่บอยในรุ่น3 ใช่ไหม
ครับ รุ่น 3นะครับ
มีรุ่นสูงรุ่น4มาเอ๊ะเขาเห็นงานของกลุ่มพี่บอยนะครับ
ก็จะมีรุ่น 4
ของพี่บอยเนี่ยเสียดายใช่ไหม
ใช่ครับ CSI ครับ
ดีดีแหมมันน่าสนใจอยากจะทำต่ออยากจะบอกเขาไง
ก็อยากจะให้ กลุ่ม หรือผู้ที่เข้ามาเรียนในรุ่นต่อๆไปนะครับ
อืม
นำองค์ความรู้ที่ตัวเองมีเพราะว่าในหลักสูตรเนี่ยก็มีเนื้อหาที่หลากหลายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการบริหารงาน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ในแง่ของตำรวจอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ที่เราเรียนเนี่ยเรียนภาพใหญ่ของธุรกิจ
อ๋อ
ดิจิตอลที่เราจะถูก
อืม
disrupt
เออ
มา disrupt
คือคำ disrupt เนี่ยหลายคนกลัวนะ
จะถูก disrupt เองหรือจะโดนรับ ใช่ครับ
ถ้าไม่วางแผนล่วงหน้าเนี่ยธุรกิจที่ทำอยู่หายวับไปกับตา
ใช่ หายวับไปกับตาได้เลยนะครับ
เอาผมยกตัวอย่างหลายท่านเนี่ยน่าจะทันยุคการใช้ฟิล์มถ่ายรูป
ครับ
โอ้หลายสิบปีก่อนฟิล์มยี่ห้อหนึ่งดังมากนะครับ
จริงครับ ใช่ใช่
ไม่มีใครคิดว่าฟิล์มยี่ห้อนี้เนี่ยจะขายไม่ได้
ใช่ครับ
วันหนึ่งนะครับกล้องถ่ายรูปมันมาอยู่ที่มือถือ
ใช่
ชื่อของฟิล์มยี่ห้อนี้หายไปเลยพริบตา
หายไปเลยหรือแม้แต่ตัวมือถือเองก็ยังถูก disrupt นะครับท่าน
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
วันหนึ่งใครจะรู้ว่า
อืม
มือถือที่เราเคยกดแบบเป็นปุ่ม
อืม
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เจอละแต่ในรุ่นผมหรือรุ่นพี่วีเนี่ย
อืม อืม
เรายังมีการใช้รุ่นมีปุ่มใครจะรู้ว่าวันหนึ่ง
อืม อืม
ปุ่มมันหายวันแรกที่ผมเห็นโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มเนี่ย
อืม ใช่ตกใจ
ผมแบบตกใจมาก
ทัชสกรีน
พี่เอาอะไรมาเล่นคนข้างๆ
<laughs> เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ <laughs> มันไม่มีปุ่มแล้วพี่กดได้ไงอะไรลักษณะนี้ครับ
เอ อ เนี่ยครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าโลกใบนี้นะครับประมาทไม่ได้เลยกับปัญญาประดิษฐ์แล้วก็หนึ่งในประโยชน์ของปัญญาประดิษฐ์ก็กำลังจะมาใช้ดูแลผู้ต้องหาที่มีหมายจับนี่แหละครับอ้าวท้ายที่สุดนะครับพี่บอยฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยนะครับกับการเรียนรู้เรื่องของดิจิทัลคนมีอายุมากอายุน้อยเรียนรู้กันได้ไหมทำกันได้ไหมนะครับ
ใช่ครับ ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด ใช่ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆการเรียนรู้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องไหนๆเนี่ยก็สามารถเรียนรู้กันได้ ทุกวัยทุกเพศนะครับไม่จำกัดเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าเรามีความตั้งใจไหมนะครับ แล้วก็การเรียนรู้เนี่ยทำให้สมองเราได้พัฒนาตลอดเวลานะครับอย่างน้อยเราก็มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วถ้ายิ่งเราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยสามารถนำประโยชน์ตัวนั้นมาใช้ได้จริงเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ประโยชน์กับประเทศชาติและประโยชน์กับตนเองนะครับมาพัฒนาร่วมกันนะครับก็ฝากหลักสูตรนะครับ
อืม
ปาด้า3ปาด้าไว้ใน
ครับ
ดวงใจด้วยเพราะว่าผมมาเรียนหลักสูตรเนี้ยแล้วผมได้อะไรค่อนข้างเยอะมาก
อ่า อืม
เกี่ยวกับ คือทำให้ผมตามกระแสโลกทัน
อืม
นะครับท่านจะว้าวมากที่เข้ามาเรียนเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีอะไรอย่างนี้ในโลกด้วยเหรอแล้วเราจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเขาในธุรกิจลักษณะนี้ได้ไหมนะครับ ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองที่ได้รับความรู้ในหลักสูตรนี้ไป
อืม ครับ
เพราะทุกอย่างบอกแล้วครับขึ้นอยู่กับตัวคุณ
เอาละครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับก็คงจะพูดเสริมพี่บอยเนี่ยนะครับว่าวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้กับโลกที่หมุนเร็วแบบนี้โลกที่หมุนเร็วบนโลกดิจิทัลนะครับเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้แต่เราเรียนรู้ที่ศึกษาที่จะรู้เท่าทันได้อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับตัวเองเพราะว่าในแง่ที่เป็นประโยชน์ก็มีมุมหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับในธุรกิจของคุณครับวันนี้ขอบคุณน้องบอยเป็นอย่างสูงครับโอกาสหน้าคุณได้มีโอกาสคุยกันใหม่นะฮะเห็นบอกว่ายังมีความเชี่ยวชาญเรื่องพลังงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมได้โอกาสคุยกันขอบคุณมากครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับทุกมุม ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับครับ
ครับ ผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเรายังมีโอกาสได้คุยกันเกี่ยวกับหลักสูตรของพาด้าเนี่ยครับหลักสูตรบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัลครับอีกหลายแง่มุมซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วคงโอกาสได้มีโอกาสได้คุยกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ